สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้าเช่นเคยนะครับมันแบบเน้นๆหยิบมาวิเคราะห์แบบจัดเต็มครับ1คู่นะวันนี้ลาลิกาสเปนกลับมาลงสนามแล้วหลายคนรอกันอยู่นะหลังจากพักไปนาน3เดือนเต็มๆเลยนะครับตี 3ตรงครับเซบีย่าอันดับ3ครับเล่นในรามอนซานเชสปิสควรนะครับพบกับอันดับ12เรอัลเบติสนะแข่งแบบสนามปิดนะเซบีย่านะครับก่อนจะเบรกโควิดไปเนี่ยชนะ2เสมอ3ส่วนเบติสชนะ1เสมอ2แพ้2เอาง่ายๆสถิติย้อนหลังเนี่ยแทบไม่ต้องดูเลยเพราะมันพักกันไป3เดือนนานเหลือเกินนะครับแต่การเจอกันโดยตรงของคู่นี้5นัดล่าสุดก็เท่ากันนะชนะฝั่งละ2และเสมอไป1เกมนะครับดูเซบีย่าการวันนี้ใช้เดโก้คาร์ลอสครับเอเวบาเนกาและลุคเดยองนะครับส่วนเรอัลเบติสครับมีมาร์คบาตรานาบิลเฟคีแล้วก็ลอเรนโมรอนนะครับคู่นี้เซบีย่าบังคับชนะ1สกอร์แฟนๆเฮ 50% อยากเฮ 100% ต้องชนะ2สกอร์ขึ้นไปซึ่งดูแล้วพวกเขาดูดีกว่าเบติสนะแม้เบติสช่วงหลังจะฟอร์มดีก็ตามแต่อย่างว่าที่เจ๊ดำบอกนะพักไป3เดือนแบบนี้มาเริ่มกันที่เกมนี้นับ1กันเลยเพราะนั้นดูแล้วเซบีย่าน่าจะออกบิดเบียดได้อยู่1ประตูน่าจะพอมีให้ได้ยิ้มกันสักครึ่งมุมปากเนาะลุ้นยิ้มกว้างด้วยประตูห่าง2สกอร์ก็แล้วกันมองไปที่เซบีย่าครับและนี่คือเจ๊ดำคลำเป้าแบบเน้นๆลาลิกาสเปนเซบีย่าฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มและที่ขึ้นหน้าจอนะครับก็แอดกันไปได้เลยนะวันนี้เจ๊ดำคลำเป้าลาแล้วสวัสดีครับ